不是你妹妹，
他不是我朋友，
她不是我朋友。
他是
学生，
学生，他是
他是你朋友，
你朋友，他是我的
他是我哥哥。
懂吗？เอาไปแทนที่ค่ะขีดอันที่ขีดเส้น
你你朋友นี่แปลว่าอะไร
你你ไม่ใช่你
女
你朋友แปลว่าเพื่อนผู้หญิง แต่ถ้า你朋友แปลว่าเพื่อนคุณ จริงๆมันมี的ละคำว่า 的ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นกรณีใกล้เคียงกันหรือว่า我爸爸我妈妈มันเป็นเครือญาติเขาจะละคำว่า的ออกก็เป็น我我的爸爸我爸爸我妈妈ไม่จำเป็นต้องมี的ถ้าอยู่ในเครือญาติหรือคนที่สนิทหรืออยู่ในบริษัท我经理ผู้จัดการของเราของฉัน我ไม่ต้องบอก我的经理ไม่ต้อง我经理ถ้าสมมุติเครือญาติหรือคนรู้จักที่สนิทที่เชื่อเราจะละคำว่า的ออกเอาออกไปเลย
ต้องมีเตอ
แต่เราต้องรู้ว่าอันนี้มี的เวลาแปลเราแปลจากหลัง的ต้องแปลจากหลัง的ออกมา อย่างเช่น他是你朋友หล่อนเป็น อันนี้หล่อนเป็น แต่เพื่อน
เพื่อนหญิง
ของเธอ เพื่อนของคุณ ของเธออ่ะ你อ่ะ อันเนี้ย
朋友
เออ他是นี่คือนี่คือเพื่อนของคุณของเธอ มันมี的
มีเตออีกเหรอ
แต่ตรงนี้的เขาละไว้ไงที่นี่บอกว่าที่เราจะบอกว่ามันละไว้
เล่าไว้เข้าใจ
อย่างเช่น我哥哥เนี่ยแค่จริงๆเขาก็เป็นละเป็น
我的哥哥
我哥哥
我的哥哥
ที่เวลาเราแปลเราต้องแปลจากหลัง的มา นี่คือนี่คือพี่ชายของฉัน
嗯
เข้าใจไหมคะ อันนี้นะคะ อันเนี้ยเขาละคำว่า的ออก
我的哥哥
จริงๆมัน你的朋友
你的朋友
他是你朋友เวลาแปลนี่คือหล่อนคือเพื่อนของฉัน
你的妹妹我的
หลัง的เพื่อนของฉันของเธอ
夫
ละถ้า我哥哥นี่หล่อนคือพี่ชายของฉัน มี的อยู่ตรงนี้นะคะ แต่的เอาออก
แอบ
你找不了
ยาสภา
ทำไม่ทัน
找不到了为什么
หน้าสำเร็จนี่คือคือ
读来读去啊，在这边啊，这边
อันนี้อันนี้
อันนี้นะคะ
อันนี้
อันเนี้ย
อันนี้ไม่ชอบ
อันเนี้ยเขาแบบว่าในเครือญาติหรือในคนที่รู้จักอย่างเนี้ยตรงเนี้ยจะมี的
ถ้าจำ ภาษาจีนได้
ตรงเนี้ยมันจะมี的你的妹妹我的朋友ทีนี้เขาละออก
ร้อย สมัยก่อนนะ
ไม่จำเป็นต้องมี แต่เวลาเราแปล
ครูที่สอนเนี่ย
หล่อน
เป็นร้อย
ไม่ใช่ หล่อนไม่หล่อนไม่ใช่
เป็นร้อยคำ
เพื่อนของฉัน
นั่นเลย
แปลหลัง的มา
ผมว่าน่า
หลัง的ตรงนี้มี的นะคะ
ตัวหนังสือมี
ตรงนี้มี的
จนเบื่อแล้วเราจำได้
ตรงนี้มี的ตรงนี้มี的
หลายร้อยคำก็โอเคแล้ว
เพราะ
หลายร้อย
แต่
บอกเอาไว้ให้เข้าใจเพราะว่าเวลาคุณแปลคุณจะได้รู้ว่าอ๋อคุณต้องแปล
ได้สักสี่ห้าร้อยคำ
จะ
จากหลังเตอเข้ามา
มัน แต่มันแปลไม่ได้เพราะตัวขยิกขยือนี่คือเราไม่รู้ว่ามันอะไร เพราะฉะนั้นเอาเราเอาไอ้ตัวที่ไปพิงอิน
โอเคไหมคะ
ไม่ใช่
อยู่โอเค
ไม่จำได้ว่าตัวนี้มันเหมือนกับตัว
ทีนี้
อ่ะมันต้องจำนะมันต้องจำ
นี้ แต่ทาซื่อทาซื่อ
จริงๆเราต้องจำตัวหนังสือ
ต้องจำอย่างเดียว
มันต้องจำขยิกขยีจำเป็นรูปภาพอะฮะมันมันจำไม่ไหว
ผมจำว่าอันเนี้ยอันเนี้ยผู้หญิงใช่อันนี้ต้อง
เรียนอะไรตอนห้าโมงในง่วงนอน
ทาซื่อทา
ทำไม
เอ๊ะวันนี้วันนี้จะประชุมกี่โมง
ซื่อ ทาซื่อ
เอาเรามาดูข้อจัน
นายกไม่มามาประชุมกี่โมง
ทาซื่อนายกไม่มาต้องมีผู้ช่วยนายกมาดิ
หน้าอะไรนะ
ใช่ป่ะ
นายกมอบให้ใครเป็น
ด้านสู
ต้องมีมอบ
อุปนายก
อย่างข้อ
ทาซื่อ
อุปนายก อุปนายก
อุปนายก
อุปนายกก็ไม่มาอย่างนั้นท่านสุรินทร์เป็นเซอร์ใจ
ต่อ ต่อข้อจันนะคะ
ครับ
อัน เอ นะคะ
ครับ
我不认识那个人
我
我不
我不认识
不认识
认识那个人
那个人
那个
เออมีภาษาอังกฤษไม่ค่อย
เห็นคำว่าปูไหมคะ
เห็นครับ
ปูจริงๆมันเดิมเสียงเป็นปู้
不不
แต่มันตามด้วยเสียงสี่เยื่น
我我
เยื่นเสียงสี่เยื่นเยื่นชี่เยื่น
我
我不认识
ปู้ต้องเปลี่ยนเป็นปู
我
那个人。
不
我
我不是我不认识
我
不不
那个
我不
不
人
认识，我不认识，
不
那个人
认不认识
เอ่อกากบาทอะโห
อ่าใช่
กากบาท
我不认识那个人
我不认识那个人
ที่ไม่จัตวา
他叫什么
他叫什么？
那个
โอเคโอ้สุริจัตวา
叫什么？
认识那是人，那个人，那个人，
我不认识那个人他叫什么
叫什么？
他叫什么？
ทาเจียวสมะ
อ่า他叫什么
他叫什么？
ได้ไหมคะ
ได้ได้
อ่า
他
我不
他叫什么
叫什么？
认识那个人。
他
他叫玛丽
他叫什么？
他叫玛丽，
他叫玛丽。
他叫玛丽
ชื่อ 玛丽。
ทาเจียวหมาลี่
他是他是
他是美国人
他是
他是
他是美国
美国
美国人。
人
人吗？
吗？
吗
他是玛丽，
对不起他是美国
มัน
他是
人吗
他是美国人吗？เขาเป็นคน
美国
他是美国人吗
อเมริกาหรือ
美国人
是
มาเขาคนอเมริกา
จริงๆภาษาจีนเวลาเติมมาไปประโยคท้ายประโยคก็เป็นประโยคคำถามแล้วแต่ถ้าเป็นประโยคบอกว่า 他是美国人
他是他是他是
他是美国人，
ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า
嗯
เขาเป็นคนอเมริกัน
他是美国人
แต่ถ้าลงมาไปทางท้ายปุ๊บแปลว่าเขาเป็นคนอเมริกันไหม
ใช่ไหม
ชื่อ
โอเคไหมคะ
是美国人อเมริกัน
是美国人吗？
อ่า
他是
เมย
ถ้าจะ
美国
กัวแปลว่า
ทำเป็น
人
อเมริกัน
ประโยคคำถาม
美国人
เมยกัว
คำถามโดยใช้ว่าปฏิเสธนะ
เมยกัวว่าอเมริกาเมย
美国
他不是
กัวเหยินก็คือคนอเมริกาก็คืออเมริกัน
他是不是美国人
美国
他是不是
เอาใช้ประโยคปฏิเสธ
是
เขา
ในการทำ
美国人
ใช่
ประโยค
吗？
เขาใช่ไม่ใช่ที่เป็นคนอเมริกัน
ใช่
是。
他是不是美国人？
他是不是美国人หรือว่า他是美国人吗
嗯
啊，
ถ้ามีกระดาน
他是美国
是
จะเขียนให้ดู
人吗？
是是是
他是不是美国人ก็ไม่ต้องมีมา
是是
อ่าใช่
是是他是
ส่งมา
他是อ่าผมแล้ว
ถ้าสามารถทำประโยคคำถามได้สองอย่างคือคำปฏิเสธอย่างเช่น
他是是
他อัน A อันที่แถวที่สามนะคะ A นะคะ อันนี้เขาบอกว่า他是美国人吗
他是美国人
มา
อันนี้ถ้าเราจะทำเป็นคำถามใหม่他是不是ทำ不是ลงไป
吗？他是不是？
他不是ตรงเนี้ย不แล้วก็是อีกตัวหนึ่งลงไป เนี่ย
หู
他是不是美国人
อ๋อทา ทาซื่อหูซื่อ
不是美国人มาเอาออก นั่นก็เป็นประโยคคำถามได้เหมือนกัน
หูซื่อ ไม่กัวเหยินเนี่ย
อันนี้ 他是不是
他是是不是ก็ได้
美国人มา
美国人吗？
คุณเป็นคน
ไม่มี
美国ไม่ต้อง
อเมริกันใช่หรือไม่ใช่อืม
ก็เป็นคำถามเหมือนกัน
他是不是母？
美国人
他是不是？
อัน B อัน B นะคะ是他是美国人ใช่เขาเป็นคนอเมริกัน
ก็ได้ 他是不是
ไป
不是
ไป
不是美国人？
你们几点开会啊？
เออ
เดี๋ยวเขายังประชุมขี้เกียจประชุม
七点ได้ครับ 差不多七点七点半。
อืม
七点半。
七点半，
吃饭ไม่ใช่เชอ饭เชอ饭นี่รถเลยนะ
ชื่อฟั่น ชื่อฟั่น
เออปั้นเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินรถเลย
รถลูก ลูกลูกสาวเนี่ยจะออกเสียงผิด ไอ้ชื่อชื่อก็คือกิน เชอก็คือรถ เชอ
好吃
เช
ชื่อ好吃
好吃吗？
เฮาเชอ
好吃
เฮาเชอ
เอามา
กินรสไหม